ตัว Flow ตัวนี้เลยออกแบบขึ้นมาเพื่อให้ผู้ใช้งานนะครับ สามารถเข้าไปผูกข้อมูลการรับแจ้งเตือนได้ด้วยตัวเอง เนาะโดยที่ แอดมินของเราไม่จำเป็นต้องเข้าไปทำงานอะไรใด ๆ เพิ่มเนาะไม่มีงานเพิ่ม จากประเด็นที่ ไลน์ ประกาศออกมาว่าจะปิด Line Notify เนาะในสิ้นเดือนมีนาปี หกแปด นะครับ ปีหน้า ผมเข้าใจว่าก็จะมีผลกระทบไปกับทุกๆท่านที่ใช้ ระบบเกี่ยวกับเรื่องของการแจ้งเตือนผ่าน Line Notify นะครับ เพราะว่ามันใช้ค่อนข้างง่าย แล้วก็ทางช่องเราเองก็เคยมีทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องของการ ส่งข้อมูลการแจ้งเตือนเนาะตามไปยัง Line Notify เนาะโดยการดึงข้อมูลจากปฏิทินบนโทรศัพท์นะครับ แล้วก็ไม่ว่าจะคุณจะเพิ่มข้อมูลลง Apple เนาะไม่ว่าคุณจะเพิ่มข้อมูล นัดหมายลง Gmail เนาะไม่ว่าจะเพิ่มข้อมูลนัดหมายลง Microsoft Outlook นะครับ ถ้ามีการซิงก์กลับขึ้นไปที่ Gmail ข้อมูลนัดหมายต่างๆ ก็จะมีการส่งเพื่อแจ้งเตือน อีกครั้งหนึ่งเนาะตามเวลาที่เราตั้งเอาไว้ ผ่านตัว Google Apps Script นะครับ ถ้าใครยังสนใจจะใช้อยู่ก็ ลองไปดูคลิปอันนี้ได้เลยนะครับ เนาะตามที่ลงเอาไว้นะครับในมุมขวาบน อันนี้ที่แสดงขึ้นมาเนาะโอเค กลับเข้าเรื่องกันครับ ทีนี้เนี่ย พอเมื่อมันมีผลกระทบที่ว่าเขาจะยกเลิกการใช้งาน Line Notify เนาะผมก็เลยมองหา solution นะครับ ในขณะที่เราเองก็เป็นผู้พัฒนาตัวระบบ Line Chatbot อยู่แล้วเนาะจริงๆอ่ะมันก็จะมีทางเลือกแรกก็คือ Switch นะครับมาใช้ตัว Messaging เอ พี ไอ นะครับ ก็คือยิง push ผ่าน Messaging เอ พี ไอ เนาะบน environment หรือบนสภาวะแวดล้อมของ Line ทั้งหมดเหมือนเดิม เนาะทีนี้เนี่ยมันก็จะมีข้อดีนะครับก็คือเอ่อระบบแชทระบบแจ้งเตือนนะครับ มันก็จะเป็นเนื้อเดียวกันเลย ทุกอย่างมันจะยังอยู่ใน Line นะครับ ไม่ได้ออกไปนอกจักรวาลของ Line เนาะแล้วก็ยังคงรักษาส่วนของภาพลักษณ์การให้บริการได้อยู่นะครับ ไม่จำเป็นต้องให้ลูกค้าเนี่ยไปโหลดโปรแกรมอื่นเพิ่มเพื่อรับแจ้งเตือน เนาะแต่ว่ามันจะมีข้อเสียตรงที่กรณีที่ส่งแจ้งเตือนด้วยการ push message เข้าไปเนี่ยมันจะมีการนับข้อความนะครับ ถ้าเป็นกลุ่มเนาะ ก็จะนับตามสมาชิกในกลุ่มนั้นเลยนะครับ คุณ push ไป หนึ่ง ข้อความเนี่ยถ้ามีสมาชิกอยู่ หนึ่งร้อย คน เขาก็จะนับโควต้าที่ใช้ไปก็คือ หนึ่งร้อย โควต้า นะครับ ซึ่งโควต้าที่เราสามารถใช้ ผ่านไลน์ได้ฟรีเนี่ยต่อเดือนก็คือถูกจำกัดเอาไว้ณปัจจุบันนะครับ วันนี้ก็คือวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาเนาะ จะอยู่ที่ สามร้อย ข้อความต่อเดือนนะครับ ซึ่งถ้ามันเกินไปกว่านั้นเนี่ยจะไม่สามารถส่งออกได้ นะครับ ระบบแจ้งเตือนเราก็พูดง่ายๆเลยก็คือเป็นง่อยไปเลยครับ ไม่สามารถใช้งานได้ แปลว่าคุณต้องยอมจ่ายเงินเพื่อซื้อบริการ เอ่อ ทางเลือกนี้อาจจะไม่ใช่ทางเลือกที่ตอบโจทย์สักเท่าไหร่ นะครับ เพราะว่าลองนึกภาพนะครับ ยิงแจ้งเตือนหนึ่งครั้ง ถ้า เอ่อ เขามีสมาชิกอยู่ในไลน์กลุ่มแจ้งเตือน สัก หนึ่งพัน คนในไลน์กลุ่ม นับ หนึ่งพัน ข้อความ แล้ววันหนึ่งไม่ได้ยิงการแจ้งเตือนแค่รอบเดียว นะครับ แล้วก็ ยิงแจ้งเตือนทุกวัน ประมาณนั้นเนาะเพื่อรับข่าวสาร เนาะก็อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์เรื่องนี้ ทีนี้ก็เลยจะมี solution ที่สองนะครับ ก็คือทำการโยกระบบการแจ้งเตือนตามรูปเลยครับ ก็คือเราจะใช้ตัว Telegram bot มา replace หรือมาแทนที่หรือมาใช้งานแทนตัว Line Notify กันเลย นะครับ โดยระหว่างนี้ก็อาจจะใช้เป็นการใช้แบบควบคู่กันไปก่อน เรามาพูดถึงข้อดีก็คือ ส่งฟรีนะครับ ทุกข้อความทุกการ push ส่งฟรีไม่มีค่าบริการนะครับ แต่อาจจะมี การใช้งานฟรีบนข้อจำกัด เช่น กลุ่มของ Telegram เนาะสมาชิกในกลุ่มเนี่ย เขาจำกัดไว้ที่ สองแสน ผู้ใช้งานต่อกลุ่ม ผมว่าเยอะแยะมากมายมหาศาลเพียงพอแล้วล่ะ เนาะแล้วก็มีข้อจำกัดอื่นๆ ก็คือสามารถส่งข้อความได้ไม่เกิน สามสิบ ข้อความต่อ หนึ่ง วินาทีนะครับ ในห้องแชทที่แตกต่างกัน แล้วก็ข้อจำกัดถัดไปนะครับ ก็คือการส่งข้อความหาห้องแชทเดิมเนี่ย สามารถส่งจากบอทตัว Telegram bot เนี่ย ได้สูงสุดได้ไม่เกิน ยี่สิบ ข้อความต่อวินาที ข้อจำกัดอื่นๆนะครับ ก็คือเอ่อไม่เกิน หนึ่งร้อย ข้อความต่อชั่วโมง และสุดท้ายคือไม่เกิน หนึ่งพัน ข้อความต่อวัน เนาะ หนึ่งวันมี หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ นาที นะครับ ส่งได้ไม่เกิน หนึ่งพัน ข้อความต่อวัน ได้รับข้อความแจ้งเตือนทุกๆ เกือบทุกๆนาที ผมว่ามันมันเกินกว่าที่ ถ้าผมเป็นเจ้าของโทรศัพท์ผมอาจจะเคลี้ยงโทรศัพท์หนีไปเลยก็ได้เนาะ เพราะว่ามันแจ้งเตือนสักบ่อยเกินไปขนาดนั้นเนาะ นั่นแปลว่าเราอาจจะไม่ได้ใช้ทะลุข้อจำกัดของเขา เนาะ แปลว่า ทุกอย่างยังอยู่ในข้อจำกัดและยังสามารถใช้งานได้นะครับ ส่วนในภาพนะครับ ตามรูปเลยครับ เป็น flow diagram ที่ผมออกแบบไว้เป็น เป็นเรียกว่าเป็น คอนเซปต์ละกัน ตอนแรกมันเป็นคอนเซปต์แหละที่ดีไซน์ออกมาเป็น concept design เนาะว่าถ้าเราต้องการส่งแจ้งเตือน นะครับ โดยใช้ Telegram bot นะครับ มันจะต้องมีการ ระบบในการเชื่อมต่อ เพื่อให้รู้ว่า ผู้ใช้งานนะครับ user เนี่ยของระบบคนไหนคือ ไอ ดี อะไรใน Telegram ถูกต้องใช่ไหมครับ ทีเนี้ยประเด็นก็คือจะให้ ผู้ใช้งานแต่ละคนไปทักบอท แล้ว มาแจ้งผมว่า เอ้ยผมทักมานะตอนเอ่อบ่ายสามโมงยี่สิบเอ็ดนาทีของวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลา ผมว่ามันไม่ make sense เนี่ยนะครับ ที่จะต้องไปดูเวลาว่าคนนี้ทักมากี่โมง แล้วเขาคือ Chat ไอ ดี อะไรนะครับ แล้วมันตรงกับ User ไอ ดี ในระบบของเราคือ User ไหน ผมว่าไม่ตอบโจทย์นะครับ ตัว Flow ตัวนี้เลยออกแบบขึ้นมาเพื่อให้ผู้ใช้งานนะครับ สามารถเข้าไปผูกข้อมูลการรับแจ้งเตือนได้ด้วยตัวเองเนาะโดยที่แอดมินของเราไม่จำเป็นต้องเข้าไปทำงานอะไรใด ๆ เพิ่มเนาะไม่มีงานเพิ่ม ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเหมือนกับเป็นการเขาเรียกว่าขอสิทธิ์การเข้าถึงข้อมูลไปในตัวนะครับ เพราะว่าจะต้องมีการกดปุ่มนะครับ รับข้อมูลการแจ้งเตือนจากทางระบบของเราเนาะหรือ assume ว่าเป็นระบบของคุณเนาะให้ผู้ใช้งานเข้าไปที่ user profile หรือข้อมูลผู้ใช้งานของเขาเอง แล้วกดปุ่มเพื่อรับข้อมูลข่าวสาร รับข้อมูลการแจ้งเตือน เสร็จก็ให้เขามา add bot Telegram bot ของเราเป็นเพื่อน แล้วก็ระบบจะส่งรหัสยืนยันเหมือนเป็น โอ ที พี หก หลักให้คุณนะครับ ให้ผู้ใช้งานท่านนั้น แล้วก็ผู้ใช้งานท่านนั้นเนี่ยก็ต้องเอารหัส โอ ที พี หก หลักเนี่ยส่งไปหาบอทนะครับ เพื่อเป็นการยืนยันตัวตนเนาะมันจะเป็นอยู่ในรูปนี้เลยครับเนาะก็คือเริ่มแรกคือกด add bot เสร็จกดปุ่มเพื่อยอมรับในการรับข้อมูลข่าวสารการแจ้งเตือน เขาจะได้รหัส รหัส โอ ที พี หก หลักนะครับ เพื่อไปส่งหาบอทเนาะพอได้รหัสมาแล้วก็ไปส่งหาบอทภายใน ห้า นาทีเนาะหลังจากได้รับข้อความเออณปัจจุบันเนาะที่ผมจะ demo ให้ดูเนี่ย มันจะเป็นการส่งบนเป็น on screen เนาะเป็น alert บนหน้าจอเฉยๆนะครับว่ารหัสของคุณคือ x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  อะไรประมาณนี้เนาะแต่เราสามารถไปใช้ด้วยการ integrate หรือไปเชื่อมต่อกับระบบเมลก็ได้ ถ้าผู้ใช้งานในระบบของเราเนี่ยมันผูกระบบผูกกับอีเมลไว้อยู่แล้ว ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อถ้าเป็นระบบของเราเองเนี่ยก็จะมีอีเมลอยู่แล้วนึกภาพออกใช่ไหมครับ ก็คือกดปุ่ม get chat ไอ ดี ปุ๊บอ่ะรหัสยืนยันมันก็จะขึ้นมาแจ้งเราว่าจะต้องใช้รหัสอะไรเข้าไปกรอกส่งหาบอทเนาะแต่ถ้าในในทิศทางที่จะ implement เป็นการส่งผ่านอีเมล เราก็มีอีเมลของผู้ใช้งานท่านนั้นอยู่แล้ว เราก็จะสามารถยิงอีเมลไปได้เลยแหละเนาะแต่ตอนนี้ผมยังไม่ได้ implement ตรงส่วนของอีเมลเนาะจะทำให้ดูในส่วนของตัวเมื่อกี้นะครับ ที่เป็นการแจ้งเตือนเพื่อไปผูกระบบ แล้วก็พอหลังจากที่ส่งรหัส โอ ที พี ไปหาบอทปุ๊บ ถ้าข้อมูลต่างๆมันถูกต้องบอทก็จะตอบกลับมานะครับว่าถูกต้องก็จบเป็นอันเสร็จสิ้นในระบบของเราเองนะครับ ก็จะมีการเอา Telegram Chat ไอ ดี เข้ามาผูกไว้เลย โดยอัตโนมัติ โดยที่ผู้ใช้งานไม่จำเป็นต้องทำอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็น flow ทั้งหมด ก็ตอนนี้ผมกำลังอยู่บนระบบ demo ของ Wealth Analyst เองนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ผู้ใช้งานที่เอ่อเป็นอีเมล admin at sale เจ็ดยี่สิบสี่ dot com ตาม flow นี้เลยครับ ตาม flow ในภาพเมื่อกี้เลยครับ ก็คือผู้ใช้งานถ้าต้องการรับการแจ้งเตือนนะครับ ก็มากด get chat ไอ ดี นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวก่อน ก่อนที่จะกด ผมขอพาไปดูตัว Telegram bot ก่อน เพราะว่าเราต้องมีการสร้างบอทขึ้นมาใหม่ก่อนในขั้นตอนแรก ตอนนี้เนี่ยในส่วนของตัวระบบ demo เองยังไม่มีตัว Telegram bot เข้ามารองรับนะครับ ผมขอเริ่มพาไปสร้างตัว Telegram bot กันเลยนะครับ ก็คือก่อนอื่นเลยขั้นตอนแรกนะครับ ให้เข้าไปที่ Telegram ครับ บนโทรศัพท์หรือบน พี ซี ก็ได้ อันนี้ผมจะใช้เป็นบน พี ซี ให้ดูนะครับ แล้วก็กดค้นหาเนาะแล้วก็เราจะค้นหาบอท Father เนาะพอเจอบอท Father แล้วเนี่ยนะครับ ก็จะมีปุ่ม Start อยู่นะครับ ก็ให้กดไปที่ปุ่ม Start ได้เลยนะครับ แล้วก็เอ่อมันก็จะส่ง command at slash start เข้าไปเนาะ แล้วเขาก็จะอธิบายมาแหละว่าทำอะไรได้บ้างเกี่ยวกับบอท Father สามารถส่งข้อมูลอะไรเข้าไปได้บ้างเนาะ ณ ตอนนี้นะครับ เราจะมาสร้างตัวบอทเนาะ ผมก็กดไปที่ slash new bot นะครับ เพื่อทำการสร้างบอทใหม่ขึ้นมาเนาะเขาก็จะให้เราตั้งชื่อบอทนะครับ ก็ผมตั้งชื่อไป well analyst bot เอ่อ demo เนาะ ตรงนี้เป็น demo เอ่อ จะต้องลงท้ายด้วยคำว่า bot well analyst demo bot อ่ะ อ๋อ โอเค ทุกอย่างจะต้องติดกัน ก็เชื่อมต่อกันด้วยตัว underscore well analyst demo bot นะครับ enter ไป ก็เรียบร้อย ตัวแรกที่เราส่งเข้าไปนะครับ ตัวนี้ จะเป็นชื่อของบอทของเรานะครับ ส่วนอันสุดท้ายที่เราส่งเข้าไปจะเป็น ไอ ดี เนาะซึ่งจะต้องลงท้ายด้วยบอทคำว่าบอทนะแล้วก็เราก็จะได้ตัว Channel ตัว Access Token มานะครับ ผมขอกดเพื่อ Copy เมื่อกี้ไป select ข้อมูลไว้กดเพื่อ copy นะครับ แล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดไปทำการเอาตัว Telegram Token เนี่ยไปผูกกับภายในระบบของเราก่อนนะครับ ครับก็มาต่อกันครับ หลังจากที่ได้ทำการเอาตัว Telegram Token เข้าไปผูกกับระบบแล้วเนาะเพื่อให้ระบบมันเชื่อมต่อกับตัว Telegram bot ตัวที่เราสร้างขึ้นมาใหม่เมื่อสักครู่นะครับ ก็ขอกลับมาดู flow อีกทีหนึ่งนะครับเนาะก็คืออย่างแรกนะครับที่เราจะต้องทำก็คือกดปุ่ม Start เพื่อเริ่มต้นในการผูกบอทนะครับ เพื่อไปรับข้อมูลการแจ้งเตือนเนาะก็เปิดกลับมาที่ตัวระบบ demo เนาะนะครับในส่วนของ User Profile นะครับ ก็จะมีปุ่มที่ชื่อว่า Get Chat ไอ ดี อันนี้เป็นคอนเซปต์เพื่อให้เห็นภาพเนาะว่าเราสามารถเชื่อมต่อระบบกับ Telegram Bot ได้ยังไงได้บ้างเนาะพอกดขึ้นมาปุ๊บระบบก็จะส่งเลขให้นะครับ ก็คือรหัสผ่าน การใช้งานในการแจ้งเตือนผ่าน Telegram คือ สี่เก้าศูนย์สองสามสี่ นะครับ กรุณาส่งไปเพื่อยืนยันกับบอทของเราภายใน ห้า นาทีเนาะคำว่าบอทของเราก็คือบอทที่ผูกกับตัว token เมื่อสักครู่นี้ที่ได้ token มาจาก Telegram เนาะ สี่เก้าศูนย์สองสามสี่ นะครับ ผมก็จะต้องไปเปิดที่ตัว Telegram นะครับ แล้วก็ทำการค้นหาบอทอะไรนะเมื่อกี้ สี่เก้าศูนย์สองสามสี่ เอ่อ search นะครับ ใส่ชื่อตัว เวล Analyst Demo Bot นะครับ อันนี้ยังไม่ได้ใส่รูปเข้าไปเลย ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยไปสั่งใส่รูปทีหลังเนาะ ก็พอเข้ามา search มาเจอแล้วนะครับ ก็คือบอทที่ชื่อ Wealth Analyst Bot Demo นะครับ ดูตาม flow ก็จะมีให้กดปุ่มนะครับ Start เนาะก็ให้ทำการกดปุ่ม Start ไปเลยนะครับ แล้วก็ทำการส่งรหัสเมื่อสักครู่ สี่เก้าศูนย์สองสามสี่ ไปหาบอทอ๋อ ก่อนหน้านี้ได้แค่ทำการผูกตัว Access Token เอาไว้ อีกขั้นตอนหนึ่งนะครับที่ลืมไม่ได้ก็คือเราจะต้องไปทำการผูกตัว Webhook นะครับ ผมขอ Copy ลิงก์เดิมเนาะเราจะต้องไปทำการผูกตัว Webhook นะครับ ด้วยตัว token ที่ได้มาจาก BotFather นะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์เอาไว้ให้ แล้วก็แปะเป็น structure ไว้ให้นะครับ ว่าจะต้องใช้งานยังไงสำหรับตัวการผูก webhook นะครับ เพราะว่ามันจะมี structure คือมี url นะครับ แล้วก็ต้องเอา token เข้าไปผูกเนาะกับในส่วนของ url นั้นๆนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นตามด้วยเอ่อลิงก์ของระบบ โอเค เราลองมาดู structure ของตัว webhook นะครับ ในการ set webhook นะครับ เราจะต้องใช้ url https slash slash เนี่ย api telegram bot เอ่อ telegram org เนาะ slash bot แล้วก็ตามด้วย token เนาะผมก็จะไป copy ตัว token มาจากตัว BotFather นะครับ แล้วก็เอามาใส่แทนที่ในส่วนของ token ตรงนี้นะครับ แล้วก็ถัดไปก็คือมันจะเป็น slash เนาะ set webhook question mark url เท่ากับ ในส่วนนี้ก็คือจะเป็น url ที่เราจะใช้เป็น webhook ของ Telegram นะครับ หมายความว่าถ้ามีผู้ใช้งานส่งข้อความหาบอทของเรานะครับ Telegram ก็จะยิงข้อมูล ยิงข้อความ ยิง Data เข้ามาหาเราที่ลิงก์นี้ เนาะ ซึ่งในในที่นี้นะครับผมใช้เป็น https slash slash demo admin เนาะ ก็คือเป็นตัว url ในการ demo ของตัวระบบ demo ของ เวลธ์ อะนาลิสต์ เองนะครับ ผมก็ Copy ไปทำการ Submit เข้าลิงก์ นะครับ มันก็จะมีการส่งข้อมูลไปหา Telegram สิ่งที่ได้ข้อมูลตอบกลับมาก็จะเป็น OK true นะครับ ก็คือผ่านเรียบร้อยนะครับ Webhook was set นะครับ ก็คือมีการ set webhook เรียบร้อยแล้ว เนาะ ทีนี้เราลองมาดูกันที่ตัว Telegram bot นะครับ ในส่วนของเอ่อจะค้นหาอีกทีหนึ่งนะครับ ก็คือไปนี่ เนาะ ผมไม่แน่ใจว่า ตามหลักการแล้วมันรหัสผ่านมันจะ หมดอายุแล้ว นะครับ ก็ผมขอกลับไปเริ่มที่ flow ใหม่ นะครับ ก็คือ ไปที่ user profile เนาะ แล้วก็กด get chat นะครับ เพื่อเอารหัส โอ ที พี หกหกเก้าสามสามหนึ่ง ไปส่งหาบอท นะครับ เพื่อเป็นการ ยืนยัน หกหกเก้าสามสามหนึ่ง ผูกว่า เอ่อ Telegram ไอ ดี อันนี้ของผมจะไปผูกกับตัว user ตัวนี้ ของระบบ นะครับ ก็กด enter นะครับ ทีนี้ บอท ก็จะยิงข้อความตอบกลับไปว่า notify function is ready in use นะครับ ก็คือดำเนินการผูกบัญชี Telegram ในการใช้งานระบบแจ้งเตือนเรียบร้อย ทีนี้เราจะมาลองทดสอบกันดูให้เห็น นะครับ เออผมขอใช้เป็นฟังก์ชันในการ ผูก ตัว Line Webhook ละกัน เพราะว่ามันจะมีการส่งแจ้งเตือนด้วยเนาะ ผมก็ จะ ไปที่ developers dot line dot biz นะครับ แล้วก็ไปที่เอ่อ chat demo นะครับ messaging เอ พี ไอ เนาะ ผมขอทำการกด verify ดูเนาะซึ่งในส่วนของการ verify อันนี้ผมมีการตั้งไว้ละว่า ให้ส่งแจ้งเตือนข้อความไปยังแอดมินด้วยเนาะ อันนี้ก็จะได้รับข้อความเป็นที่เรียบร้อย นะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้น เนาะทีนี้ ส่วนเพิ่มเติมครับ เราสามารถเซตตัว รูปภาพได้นะครับ ก็คือกดไปที่ bot father หรือส่งคำสั่ง slash use pic นะครับ เขาก็จะขึ้นมาให้เลือกแล้วล่ะว่าเราต้องการจะเซตรูปภาพของบอทตัวไหนนะครับ อันนี้ผมมี สาม ตัวนะครับ มีทั้ง dev มีทั้งตัว demo แล้วก็มีทั้งตัวที่ใช้งานจริงเนาะผมจะเซตตัว demo นะครับ ก็กดเลือกไปที่ตัวบอท demo เขาก็จะบอกว่าโอเค send me a profile photo เนาะก็คือให้ส่งรูปได้แล้วล่ะผมก็จะทำการค้นหารูปนะครับ เพื่อส่งไปให้ตัว bot father เพื่อนำรูปไปใช้งานสำหรับเป็นโปรไฟล์ในส่วนของ Telegram bot โอเค ผมก็เลือกรูปแล้วก็ส่งไปนะครับ เอารูปนี้แหละ กด send โอเค success profile photo update นะครับ ก็ขอไปค้นหาตัวบอทเมื่อสักครู่นี้ดู ก็จะเห็นได้ว่ารูปโปรไฟล์ของบอทตัวนี้ได้เปลี่ยนไปแล้วนะครับ ทีนี้ผมขัดใจเรื่องของการเรื่องชื่อบอทเนาะเมื่อกี้ตั้งผิดไป ไม่เป็นไร เราสามารถตั้งค่าใหม่ได้นะครับ ก็คือกดไปที่ Quick Search เข้าไปที่ตัว bot father เหมือนเดิมครับ แล้วก็เข้าไปที่ edit bot แล้วก็ slash set name นะครับ ก็คือ change a bot name นะครับ ผมจะเปลี่ยนชื่อตัว demo bot เป็น well analyst apostrophe s demo เอาแบบชัดๆไปเลยเนาะ success นะครับ ชื่อได้เปลี่ยนแปลงแล้วนะครับ ก็กดไปดูครับ โอเค ตอนนี้ชื่อของบอทตัวนี้เกี่ยวเปลี่ยนไปเป็น Wealth Analyst Demo เรียบร้อยแล้ว เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ก็กระบวนการทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้นะครับ ข้อดีนะครับ ขอสรุปเลยครับ conclusion ของเรื่องของการผูกระบบ Telegram bot ด้วย Flow นี้นะครับ ข้อดีคือแอดมินของระบบไม่จำเป็นจะต้องไปตรวจสอบว่าเอ้ยผู้ใช้งานคนไหนแชท ไอ ดี อะไรนะครับ User สามารถกดเพื่อยอมรับการแจ้งเตือนได้ด้วยตัวเอง แล้วก็เอาข้อมูลไปผูกระบบการแจ้งเตือนได้ด้วยตัวเองนะครับ แปลว่าข้อความที่เรายิงไปหาเขาเนี่ยเขาอ่ะเป็นคน request เพื่อขอรับการแจ้งเตือนเนาะอย่างแรกคือไม่ได้เป็นสแปมนะครับ แล้วก็ไม่ได้เพิ่มงานของฝั่งแอดมินนะครับ ส่วนจะใช้แบบ solution บ้านๆก็ไม่ได้ติดอะไรนะครับ เช่น เอ่อ ไปนั่งตรวจสอบว่าผู้ใช้งานคนไหนส่งอะไรมาแล้วเขาเป็น user ไอ ดี อะไร แต่ solution แบบนั้นผมว่ามันปวดหัวเนาะ จะต้องมานั่งไล่ track ดูแต่ละคน แล้วก็ถ้า user ที่เรา support เนี่ย มีสักไม่ต้องถึงพันหรอกครับ มีสักแค่ สองร้อย ผมว่าก็เหนื่อยตายแล้วนะเนาะ ก็เลยเป็น solution นี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็อาจจะสุดท้ายอาจจะไปเป็น implement ด้วยการกดยืนยันเพื่อรับข้อมูลการแจ้งเตือน แล้วก็ส่งรหัส โอ ที พี ผ่านตัวอีเมลของ User ผ่านตัวเบอร์โทรศัพท์มือถือของ User ก็แล้วแต่ว่าจะใช้ solution ไหนขึ้นอยู่กับข้อมูลของระบบเรานะมีข้อมูลของ User ในส่วนไหนบ้าง เช่นถ้ามีอีเมลก็ส่งผ่านอีเมล เช่นถ้ามีเบอร์มือถือก็ส่งผ่านเบอร์มือถือไปซะสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นการแสดงเบื้องต้นเฉยๆนะครับ ในเรื่องของของการสร้าง Telegram bot เนาะ แล้วก็เรื่องของการตั้งชื่อบอท เรื่องของการผูกออขอ token เนาะ เรื่องของการตั้งรูปโปรไฟล์ของ Telegram bot การเปลี่ยนชื่อบอทนะครับ ก็จะไปเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวจะทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องของการสร้าง Telegram bot ในส่วนต่างๆ ในคลิปหน้าครับเนาะเพราะว่า Telegram bot ก็สามารถส่งข้อมูลได้ทั้งรูปภาพ ส่งได้ทั้งอะไรมากมาย ที่เรายังจะนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ